วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับการทำโฆษณาบน Facebook นะครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นการโปรโมทโพสต์บน Facebook ของคุณและจ่ายเงินค่าโฆษณาเพียง 2-3 สตางค์ต่อ Engagement ครับ ไม่แน่ใจว่าคุณจะมีความสนใจเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่ในมุมของคนทำโฆษณาบน Facebook แล้วเนี่ย ถ้าคุณสามารถจ่ายเงินค่าโฆษณาบน Facebook ได้ถูกลงเท่าไหร่นะครับ โฆษณาคุณก็จะสามารถทะลุทะลวงไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในจำนวนเงินโฆษณาที่เท่าเดิม วันนี้เราจะมาดูกันสิครับว่าทำอย่างไรที่จะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินค่าโฆษณาบน Facebook ได้ถูกลงครับ และหวังว่าคุณจะจ่ายเงินได้เพียง 2-3 สตางค์บนเคสนี้ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.com ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ผมเนี่ยค้นหาอยู่ทุกๆวันนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ค่าโฆษณาเนี่ยถูกลงมากๆครับ เพราะว่าค่าโฆษณาถูกลงก็หมายความว่าจะทำให้ต้นทุนการทำโฆษณาต่ำลงครับ ซึ่งหมายความว่าจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีกำไรมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นโชคดีของผมนะครับว่างานของผมเนี่ยผมมีโอกาสที่ทำแคมเปญโฆษณาหลากหลายนะครับ ผมทำโฆษณาออนไลน์ทุกวันครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเห็นเคสโฆษณาต่างๆของลูกค้านะครับ แล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งครับที่เราโปรโมทโพสต์บน Facebook ให้กับลูกค้านะครับ และเราสามารถที่จะทำค่าโฆษณาอยู่ระหว่าง 2-3 สตางค์ต่อ engagement ครับ engagement ง่ายๆนะครับก็คือทุกๆกิจกรรมที่คุณทำบนโฆษณานะครับ ยกตัวอย่างเช่นกดไลค์กดแชร์หรือเขียนคอมเมนต์ครับ แน่นอนนะครับผมไม่สามารถบอกคุณได้ว่าลูกค้าของผมรายนี้คือใครนะครับ แต่สิ่งที่ผมสามารถเล่าให้คุณฟังได้ก็คือ มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ค่าโฆษณาบน Facebook ของลูกค้ารายนี้ต่ำลงนะครับ ผมขอบอกคุณก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมจะเล่าในวิดีโอให้คุณฟังในวิดีโอตัวนี้มันอาจจะไม่ work สำหรับทุกๆคนนะครับ มันเป็นข้อมูลที่เกิดจากสิ่งที่ผมเห็นจากประสบการณ์งานที่ผมทำนะครับ มันไม่มีอะไรมายืนยันได้ 100% นะครับว่าถ้าคุณทำตามที่ผมเล่าแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเหมือนกันนะครับ แต่ผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นแนวทางสำหรับทุกๆคนนะครับที่ทำโฆษณาบน Facebook นะครับซึ่งสามารถที่จะช่วยคุณทำให้ค่าโฆษณาบน Facebook ถูกลงนะครับ และถ้าคุณโชคดีนะครับอาจจะทำให้ค่าโฆษณาถูกลงเหลือประมาณ 2-3 สตางค์ต่อ engagement เหมือนเคสนี้นะครับ ผมโม้มานานแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับ วันนี้เราจะโฟกัสไปที่การทำให้ค่าโฆษณาของการโปรโมทโพสต์บน Facebook ถูกลงนะครับ ข้อ1นะครับ คุณต้องเปลี่ยนแนวคิดในการทำโฆษณาก่อนนะครับ จากเดิมที่หลายๆ คนพยายามที่จะทำโฆษณาให้ถูกเห็นเยอะๆนะครับ ให้คนเห็นโฆษณาคุณมากๆนะครับ เพราะไหนๆคุณจ่ายค่าโฆษณาไปแล้วคุณอยากจะให้โฆษณาถูกเห็นมากๆนะครับ คุณต้องเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ครับ จากต้องการให้คนเห็นโฆษณาคุณเยอะๆ เปลี่ยนมาเป็นต้องทำให้โฆษณาของคุณเนี่ยมี engagement สูงๆครับ ฟังแล้วงงๆใช่ไหมครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับ คุณต้องทำให้โฆษณาของคุณเนี่ยถูกคลิกให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งหมายความว่ามี performance ที่ดีนั่นเอง เหตุผลนะครับ เพราะการที่โฆษณาคุณแสดงขึ้นมาแล้วมีคนเห็นเยอะๆ แต่มีคนไม่ค่อยมีคนคลิกเลยเนี่ยนะครับ Facebook ก็เสียประโยชน์นะครับ เขาไม่สามารถได้เงินค่าโฆษณาจากคุณครับ ดังนั้นนะครับ Facebook เขาจะคิดค่าโฆษณาต่อ engagement ของคุณสูงมากขึ้นครับ เพราะว่า performance การทำโฆษณาของคุณเนี่ยไม่ดีหรือต่ำกว่าโฆษณาของคู่แข่งรายอื่นๆครับ เมื่อคุณเปลี่ยนแนวคิดในการทำโฆษณานะครับ มาโฟกัสที่ engagement นะครับ ข้อ 2 นะครับ คุณต้องทำโฆษณาด้วยการใช้ AdWords Manager หรือระบบจัดการโฆษณาที่ Facebook เขามีให้คุณนะครับ เพราะเจ้าระบบตัวนี้จะมีฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นให้คุณเลือกในการ set up โฆษณานะครับ เพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราจะมาโฟกัสไปที่การสร้าง engagement ให้กับโฆษณาคุณมากๆนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราไม่ต้องการกลุ่มเป้าหมายที่กว้างมากเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าคุณสร้างโฆษณาแล้วคุณเลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้หญิงอายุตั้งแต่ 18 ถึง 40 ปี มีความสนใจเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับ คุณจะได้จำนวนกลุ่มคนในกลุ่มเป้าหมายประมาณ 12 ล้านคนในประเทศไทยนะครับ ตามข้อมูลของ Facebook นะครับ ซึ่งในความคิดของผมเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กว้างเกินไปครับ แต่ target ตัวเนี้ยหลายๆ คนชอบเลือกครับ หลายๆ คนคงจะมีคำถามนะครับ ว่าและ target ที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจของคุณคืออะไรนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ มันยากเกินไปครับ ผมไม่มีคำตอบนะครับ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าคุณลงเงินโฆษณาประมาณ 100 บาทถึง 300 บาทต่อวันใน Facebook นะครับจำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณระหว่าง 700,000 คนถึง 2 ล้านคนเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วนะครับ และก็ถ้าคุณทำโฆษณาด้วย AdWords Manager ที่ผมเล่าให้คุณฟังเนี่ยนะครับ เจ้าตัวระบบเนี่ยมันจะแสดงจำนวนคนในกลุ่มเป้าหมายให้คุณเลือกที่คุณเลือกด้วยนะครับ จะทำให้คุณเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกในการทำโฆษณามีประมาณสักกี่คนครับ ต่อไปนี้เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ เมื่อคุณทำโฆษณาผ่านเจ้า AdWords Manager เนี่ยจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งสามารถที่จะช่วยคุณเนี่ย set up ค่าโฆษณาต่อคลิกหรือต่อ engagement ได้นะครับ คุณสามารถจะตั้งเพดานได้เลยนะครับว่า Facebook สามารถจะคิดเงินค่าโฆษณาคุณต่อ engagement เนี่ยไม่เกินกี่บาทนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละจะช่วยทำให้ค่าโฆษณาต่อ engagement ของคุณถูกลงนะครับ ซึ่งถ้าคุณทำโฆษณาแบบปกติ boost post แบบปกตินะครับ คุณจะไม่เห็นฟีเจอร์นี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคุณกด boost post ที่หน้าแฟนเพจหน้าแรกเลยนะครับ คุณก็ใส่แต่เพียงงบโฆษณาที่คุณมี แล้วก็ target ที่คุณต้องการนะครับ ส่วน Facebook จะคิดเงินค่าโฆษณาต่อ engagement เท่าไหร่คุณไม่รู้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย Facebook เขาจะคิดเงินค่าโฆษณาเป็นแบบ impression นะครับ ก็คือแสดงผลทุกๆ 1,000 ครั้งเนี่ยเขาจะคิดเงินค่าโฆษณาของคุณนะครับ ที่เรียกว่า CPM นะครับ แต่เจ้าฟีเจอร์ที่ผมเพิ่งเล่าให้คุณฟังเนี่ย เราสามารถบังคับ Facebook ได้นะครับว่าเราจะเสียเงินค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมี engagement แล้วก็ห้ามคิดเงินเราเกินกี่บาทต่อ engagement ครับ เจ้าฟีเจอร์นี้อยู่ใน AdWords Manager ครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะลดค่าโฆษณาของคุณตามผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะครับ คุณต้องใช้สิ่งที่ผมแนะนำครับทำโฆษณาผ่าน AdWords Manager ครับ เพราะเจ้า AdWords Manager เนี่ยคุณสามารถเลือกวิธีที่จะให้ Facebook คิดเงินค่าโฆษณากับคุณได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณโปรโมทโพสต์คุณอาจสามารถเลือกได้ว่า Facebook คิดเงินค่าโฆษณา กับคุณก็ต่อเมื่อมี engagement เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คิดเงินค่าโฆษณาทุกๆ 1,000 ครั้งที่โฆษณาแสดงนะครับ หรือถ้าคุณต้องการเพิ่มยอดไลค์ให้กับแฟนเพจก็คือการโปรโมทเพจนั่นเองนะครับ คุณสามารถเลือกได้วิธีที่จะเสียค่าโฆษณานะครับ Facebook คิดเงินค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมีไลค์นะครับ ไม่ใช่คิดเงินค่าโฆษณาทุกๆ 1,000 ครั้งที่โฆษณาแสดงนะครับ มันยากที่อธิบายในวิดีโอนะครับ แต่หวังว่าคุณคงจะพอเห็นภาพสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อให้คุณเห็นนะครับ หลังจากที่คุณรู้วิธี set up โฆษณาด้วยการใช้ AdWords Manager ที่ผมแนะนำแล้วนะครับ มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ ข้อความโฆษณาและภาพโฆษณาที่คุณใช้เนี่ยก็มีผลต่อค่าโฆษณาที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 3 นะครับ ภาพโฆษณาที่คุณใช้ต้องเป็นภาพสวยคมชัดนะครับ ข้อความโฆษณาบนโพสต์ของคุณเนี่ยต้องเป็นข้อความโฆษณาที่กระชับไม่ยาวเกินไปนะครับ และถ้าจะให้ดีนะครับ คุณต้องโฟกัสไปที่ 2 ประโยคแรกของ ข้อความโฆษณาบนโพสต์ของคุณนะครับ ต้องเป็นข้อความที่เชิญชวนบอกถึงประโยชน์เข้าประเด็นนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าเราโฟกัสไปที่ engagement นะครับ เพราะงั้นคุณต้องการไม่ต้องการให้คนเห็นโฆษณาคุณอย่างเดียวนะครับ เราต้องการให้เขา engage ด้วยนะครับ คุณลองนึกภาพดูนะครับ เมื่อคุณเล่น Facebook ด้วยมือถือนะครับ คุณจะใช้นิ้วเนี่ยเลื่อนๆดูโพสต์ต่างๆนะครับ ภาพโฆษณาแล้วข้อความโฆษณาของคุณเนี่ยต้องหยุดลูกค้าให้มาดูโพสต์ของคุณให้ได้ครับ แล้วตามไปด้วย engagement ครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณต้องการโปรโมทโพสต์บน Facebook นะครับ คุณไม่ควรโปรโมทโพสต์เพียงโพสต์เดียวต่อครั้งนะครับ เพราะจะทำให้คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าโพสต์ที่คุณโปรโมทไป performance มีดีมากน้อยขนาดไหนไม่มีตัวเปรียบเทียบนะครับ คุณควรจะโปรโมทโพสต์ 2-3 โพสต์ในเวลาเดียวกันนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่าโพสต์ตัวไหนคนชอบและสร้าง engagement ได้มากกว่านะครับ ซึ่งอาจจะเป็นโพสต์เดียวกันแต่ภาพต่างกัน หรือจะเป็นโพสต์ที่แตกต่างกันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้เริ่มโดยการใช้เงินค่าโฆษณาไม่มากครับ และเมื่อคุณพบว่าโพสต์ไหนของคุณสามารถสร้าง engagement ได้ดีที่สุดนะครับ คุณก็ค่อยเลือกโปรโมทเฉพาะโพสต์นั้นครับ แล้วค่อยๆเพิ่มเงินโฆษณาขึ้นมาครับ คุณสามารถดู engagement หรือเปรียบเทียบ engagement ได้ง่ายๆจากหน้าจอนะครับ โดยการเข้าไปที่เจ้าตัว AdWords Manager นะครับ คุณเลือกแคมเปญโฆษณาที่คุณต้องการดูข้อมูลนะครับ คุณมองทางขวาคุณจะเห็นปุ่มคอลัมน์นะครับ ให้คุณเลือก engagement นะครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูล engagement ขึ้นมานะครับ เช่นจำนวนโพสต์ไลค์โพสต์แชร์โพสต์คอมเมนต์นะครับ คุณสามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่าโฆษณาตัวไหนของคุณเนี่ยมีจำนวน engagement ที่มากกว่ากันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้ครับ ผมไม่กล้าจะอธิบายใน detail มากเกินไปนะครับ เพราะผมกลัวว่าผมจะทำให้วิดีโอมันสับสนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือแนวทางที่อาจจะช่วยทำให้คุณเนี่ยจ่ายเงินค่าโฆษณาบน Facebook ได้ถูกลงนะครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆของคุณนะครับ แชร์วิดีโอตัวนี้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ถ้าคุณต้องการดูวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ และถ้าผมเจอเคสโฆษณาเจ๋งๆอีก ผมจะมาเล่าให้คุณฟังครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.com สวัสดีครับ